ตัวนี้ผมก็เพิ่งซื้อมาใหม่นะ ลองตีแล้วยุงตัวเล็กนี่ไม่รอดเลย แต่พอใช้ไปประมาณสามเดือนก็จะตียุงตัวเล็กไม่ได้แล้ว มันตีไม่แรงผ่านไปสามเดือนมันก็เริ่มเสื่อม เมื่อใช้สกุลไลแปดแบนจะแรงแค่ไหน โอ้แรงเลยนะ โอ้แรง ตัวใหม่แกะกล่อง ตัวใหม่แกะกล่องจะแรงกว่า ลองตัวเสื่อมดูได้เท่าไหร่ ได้ สองพัน โวลต์ ไฟแพ้กันประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย โวลต์เลย ใช้น้ำมันโซแนกฉีดทำความสะอาดสวิตช์ สวิตช์สังเกตดูไม่ค่อยเด้งเลย กดสัก สามสิบ ครั้ง แล้วฉีดใหม่ ทำไปเรื่อยๆจนฝ่ามันจะได้ใกล้ศูนย์โอห์มที่สุด ยังมีสวิตช์อีกตัวหนึ่งก็คือสวิตช์ผลัก เป็นการผลักเปิดปิด ฉีดน้ำมันโซแนกเข้าไป แล้วก็เลื่อนไปเลื่อนมา สามสิบ ครั้ง เพื่อทำความสะอาดหน้าสวิตช์ชุดละ สามสิบ ครั้ง ทำไปจนฝ่าจะได้ศูนย์โอห์มหรือใกล้เคียงศูนย์โอห์มที่สุดก็จะใช้ได้ครับปึ๊บ สองพันเจ็ดร้อย โวลต์ใช้ได้แล้ว